ในหมู่บ้านเล็กๆ กลางทุ่งนาสุดลูกหูลูกตา มีบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งตั้งอยู่ด้วยความสงบ บ้านหลังนี้ผุพังไปตามกาลเวลา แต่ยังคงยืนหยัดด้วยความอบอุ่นที่อยู่ภายใน ในบ้านหลังนั้นมีหญิงชราคนหนึ่ง ชื่อยายใบ ผิวคล้ำแดด ใบหน้าเหี่ยวย่นตามวัย มือสองข้างที่เคยแข็งแรง กลับสั่นเทาตามแรงที่ร่อยหรอ แต่แววตานั้นยังคงแข็งแรงและเต็มไปด้วยความหวังที่ไม่เคยจางหายไป เธอมีคู่ชีวิตชื่อตามั่น ชายผู้ขยันขันแข็ง เขาเป็นคนพูดน้อยแต่กระทำมาก ทำงานทำนา หาปูปลาเลี้ยงดูครอบครัวจนลูกทั้งห้าคนเติบใหญ่ ชีวิตดูเหมือนจะสงบสุข แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยบาดแผล ความเหนื่อยล้า และความเสียสละที่ไม่เคยมีใครเห็น ลูกๆของยายใบมีห้าคน ชายสอง หญิงสาม คนโตชื่อเมี่ยง หญิงสาวเรียบร้อยที่หยุดเรียนหลังจบป หก เพื่อช่วยทำงาน ในขณะที่น้องๆ ได้ไปโรงเรียนในเมือง เมี่ยงกลับต้องแบกรับภาระในไร่นา ลูกๆคนถัดไปทยอยโต แล้วแยกย้ายกันไปหางานในเมืองใหญ่ เหลือเพียงคนเล็ก เด็กชายพิการที่เดินไม่ได้ตั้งแต่กำเนิด เขาเป็นเหมือนเงาที่ถ่วงหัวใจพ่อแม่ไว้ทุกวัน ไม่ว่าใครจะพูดถึงลูกคนนี้ ยายใบก็จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดถึงเสมอ แต่ยายใบไม่เคยบ่น เธอไม่เคยแสดงความอ่อนแอให้ใครเห็น เธอเอาแต่ยิ้มและพูดเสมอว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราต้องอยู่เพื่อลูก คำพูดนั้นไม่ใช่แค่ประโยคธรรมดา แต่มันคือคำมั่นสัญญาที่เธอมีต่อลูกๆทุกคน และเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เธอมีแรงสู้ต่อไปในทุกๆวัน เมื่อเมี่ยงเรียนจบป หก พ่อแม่ก็เรียกเธอมานั่งคุยด้วยท่าทางที่ดูเศร้าหมอง ตามั่นก็พูดว่า ลูกเอ๋ย พ่อแม่ไม่มีปัญญาส่งเรียนต่อแล้ว ต้องออกไปช่วยทำงานนะ น้ำเสียงของตามั่นแผ่วเบา และเต็มไปด้วยความเจ็บปวด มือที่เคยหยาบกร้านของเขากำมือลูกสาวไว้แน่น ส่วนยายใบได้แต่นั่งอยู่ข้างๆ น้ำตาคลอเบ้า เมี่ยงเงียบไปพักหนึ่ง เธอหลับตาลงเพื่อซ่อนน้ำตาที่กำลังจะไหล เธอรู้ดีว่าคำพูดของพ่อแม่นั้นไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เธอก็ทำได้เพียงแค่เงียบไป ก่อนจะยกมือไหว้พ่อแม่ด้วยความเคารพ ไม่เป็นไรจ้ะ หนูจะทำงานแทนเอง ขอแค่น้องๆได้เรียนสูงๆ คำพูดนั้นทำให้พ่อแม่ต้องก้มหน้า ด้วยความรู้สึกที่ละอายใจ แต่ก็ทำได้เพียงแค่รับคำนั้นไว้ ตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของเมี่ยงก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เด็กหญิงตัวเล็กๆ ต้องตื่นแต่เช้ามืด หิ้วตะกร้าไปรับจ้าง ทั้งดายหญ้าในท้องนาที่แสนกว้างใหญ่ หาบน้ำจากบ่อที่แสนลึก หรือแม้กระทั่งไปล้างจานในงานบุญต่างๆ เธอทำงานหนักจนมือที่เคยนุ่ม ด้านและหยาบกร้านไปหมด ทุกครั้งที่เธอเดินกลับบ้าน ร่างกายก็แทบไม่มีแรงจะเดิน แต่ก็ไม่เคยบ่นให้ใครฟัง ในขณะที่เพื่อนๆ ได้วิ่งเล่น ได้เรียนหนังสือ ได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างมีความสุข เมี่ยงกลับต้องกลายเป็นเสาหลักคนแรกของครอบครัว แบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าเด็กอายุเท่าเธอจะแบกรับได้ ในขณะที่เพื่อนๆได้วิ่งเล่น ได้เรียนหนังสือ ได้ใช้ชีวิตในวัยเด็กอย่างมีความสุข เมี่ยงกลับต้องกลายเป็นเสาหลักคนแรกของครอบครัว แบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินกว่าเด็กอายุเท่าเธอจะแบกรับได้ ยายใบมองลูกสาวด้วยน้ำตา เธอเห็นลูกสาวต้องทนทำงานหนักในทุกๆวัน บางครั้งเธอก็หัวเราะกลบเกลื่อนความเจ็บปวด แล้วบอกว่า ลูกแม่ทำงานเหมือนควายแล้วนี่ แต่ควายยังได้กินหญ้าสบายกว่าอีก แม้จะเป็นคำพูดขำๆ แต่ในใจคนเป็นแม่นั้น เจ็บแทบขาด ภาพของลูกสาวที่ต้องเสียสละความสุขในวัยเด็กไปเพื่อครอบครัว มันเป็นภาพที่ยายใบไม่มีวันลืมได้เลย เวลาผ่านไป ลูกๆ คนอื่นๆของยายใบ ต่างก็โตขึ้น แล้วแยกย้ายกันไปทำงานในเมือง เหลือเพียงนางเมี่ยงที่ยังคงอยู่กับบ้าน เธอทำทุกอย่างแทนพ่อ จนวันหนึ่ง ตามั่นก็ล้มป่วยกระทันหัน อาการของเขาทรุดลงอย่างรวดเร็ว หมอบอกว่า โรคร้ายได้เกาะกินร่างกาย และต้องพักงานหนักทั้งหมด นับจากนั้น ครอบครัวก็เหมือนขาดเสาหลักไป รายได้ที่เคยมีก็ลดน้อยลง เหลือเพียงเงินที่เมี่ยงหามาได้ ยายใบเฝ้าดูแลสามีทุกคืนไม่ห่าง เธอซักเสื้อผ้า หุงข้าว ต้มน้ำ ป้อนข้าว ป้อนน้ำ ด้วยมือที่สั่นเทา ส่วนนางเมี่ยง ก็ทำงานหนักขึ้นสองเท่า รับทั้งภาระงานบ้าน งานนา และน้องพิการที่ต้องดูแลเป็นพิเศษ คืนหนึ่ง ตามั่นจับมือภรรยาไว้แน่น เอ่ยด้วยเสียงแผ่วเบา ใบเอ๋ย ถ้าฉันไปเมื่อไหร่ เมี่ยงมันจะดูแลเองกับน้องต่อไปนะ ยายใบร้องไห้สะอึกสะอื้น กอดมือสามีไม่ปล่อย อย่าพูดอย่างนี้ ฉันอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเอง ไม่นานนัก ตามั่นก็จากไปจริงๆ ทิ้งความเงียบงันไว้ในบ้านหลังเล็กๆ เสียงร้องไห้คร่ำครวญดังลั่นบ้าน ยายใบเหมือนคนหัวใจขาดครึ่งหนึ่ง เธอต้องแบกรับความสูญเสียสามีที่เธอรัก และต้องรับผิดชอบชีวิตของลูกชายคนเล็กที่พิการเพียงลำพัง เมี่ยงทำได้เพียงแค่กอดแม่ไว้แน่น ปลอบใจแม่ด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาจากความเจ็บปวดที่ซ่อนไว้ภายใน หลังพ่อเสียไป นางเมี่ยงก็ตัดสินใจแต่งงานเพื่อสร้างครอบครัวของตนเอง เธอได้คู่ชีวิตชื่อนายสม สมเป็นคนขยันในบางวัน แต่ก็มีนิสัยติดเหล้า และมักจะด่าทอภรรยาเวลามีเรื่องไม่พอใจ ยายใบรับไม่ได้กับพฤติกรรมของลูกเขยคนนี้ เธอบ่นเสมอเมื่อมีโอกาส ผู้ชายอะไร เอาแต่กินเหล้า ด่าคนเป็นเมีย ไม่เคยเห็นหัวลูกฉันเลย ทุกครั้งที่ได้โทรหาลูกๆที่อยู่ไกล ยายใบก็จะเล่าแต่เรื่องร้ายๆของนายสมให้พวกเขาฟัง ไอ้สมมันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ ยายใบกำลังนั่งจิบกาแฟอยู่กับกลุ่มเพื่อนบ้าน เธอนั่งอยู่ตรงหัวโต๊ะ และพูดคุยอย่างออกรสออกชาติ ได้ข่าวว่าอีเมี่ยงไปเอาผัวขี้เหล้าเหรอวะยาย เพื่อนบ้านเอ่ยขึ้นมา เออ มันไม่เคยได้ผัวดีเลยสักคน แต่ไอ้สมมันก็ขยันเอาการอยู่นะยาย ยายใบมองหน้าเพื่อนบ้านด้วยสีหน้าไม่พอใจ ขยันอะไร เอาแต่กินเหล้า มันจะไปดีกว่าผัวใครได้วะ เพื่อนบ้านต่างก็เงียบกริบ ไม่กล้าโต้แย้งอะไรอีก ความขัดแย้งระหว่างแม่ยายกับลูกเขยยังคงดำเนินต่อไป ยายใบไม่ได้มองเห็นความดีของลูกเขยเลยแม้แต่น้อย เธอเห็นแต่ความไม่เอาไหนของเขาเท่านั้น
วันเวลาผ่านไป ยายใบก็แก่ลง โรคร้ายรุมเร้า เรี่ยวแรงหดหาย เธอไม่สามารถทำงานหนักได้เหมือนเมื่อก่อน ลูกๆทั้งสามคนที่อยู่ไกล นานๆถึงจะกลับมาเยี่ยมที บางครั้งก็บอกติดงาน บางครั้งก็บอกไม่มีเงินค่าเดินทาง ทุกครั้งที่ยายใบป่วย โทรหาลูกๆก็ได้คำตอบเดิม แม่รอก่อนนะ ช่วงนี้งานยุ่ง ยายใบวางสายโทรศัพท์ เธอรู้สึกเจ็บปวดอย่างบอกไม่ถูก เธอไม่เคยคิดว่าลูกๆที่เธอทุ่มเทมาตลอดชีวิต จะทอดทิ้งเธอไปในที่สุด น้ำตาไหลเงียบๆ เราทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ถึงไม่มีใครกลับมาดูแลเลย สิ่งที่เหลือจริงๆ มีเพียงนางเมี่ยงและนายสม คนที่ยายใบไม่ชอบหน้า ความขัดแย้งในใจเริ่มก่อตัวขึ้น รักลูกทุกคน แต่กลับรู้สึกถูกทอดทิ้ง เกลียดลูกเขย แต่กลับต้องพึ่งพาเขา เธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ท่ามกลางความว่างเปล่า
ข่าวร้ายมาถึงยายใบล้มป่วยหนักลงเตียงอีกครั้งในคืนหนึ่ง อาการของเธอน่าเป็นห่วง ลูกสามคนที่อยู่ไกลไม่มีใครกลับมา มีเพียงนางเมี่ยงที่ร้องไห้นั่งเฝ้า และนายสมที่แม้จะยังดื่มเหล้า แต่ทุกค่ำคืนเขาก็จะหอบข้าวหาน้ำหายามาเฝ้ายายใบไม่ห่าง เขาไม่ได้พูดอะไรมาก แต่การกระทำของเขากลับมีค่ามากกว่าคำพูดเป็นพันเข้า คืนหนึ่งยายใบเรียกลูกเขยเบาๆ สม เอ็งนี่มันไม่ดีหรอก นายสมยืนนิ่ง น้ำตาคลอ เขาเจ็บปวดกับคำพูดของแม่ยาย แต่ก็ยอมรับ ยายใบพูดต่อ น้ำเสียงของเธอแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความจริงใจ แต่อิงก็ยังไม่เคยทิ้งฉันเลยสักวัน คำพูดนั้นเหมือนปลดปล่อยความรู้สึกที่อัดอั้นในใจของสมมาตลอดหลายปี เขาได้แต่ยืนนิ่ง น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่เอ่ยสักคำ ยายใบร้องไห้เงียบๆ เธอรู้สึกได้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานั้น คนที่เธอดูถูก กลับไม่เคยทอดทิ้งเธอไปไหน เธอหลับตาลงพร้อมกับหยดน้ำตาที่ไหลอาบแก้ม เธอจากไปอย่างสงบในเช้าวันรุ่งขึ้น ท่ามกลางการเฝ้าดูของนางเมี่ยงและนายสม งานศพเล็กๆ มีเพียงนางเมี่ยง น้องพิการ และนายสมที่คอยยืนเฝ้าหน้าโลงศพ ลูกอีกสามคนกลับมาไม่ทัน บางก็มาเพียงเพื่อร่วมพิธีเผาศพเท่านั้น เพื่อนบ้านกระซิบกันว่า เห็นไหมล่ะ สุดท้ายคนที่ยายใบบ่นอกวันนั่นแหละ ที่อยู่กับแกจนวาระสุดท้าย คำพูดนั้นทำให้ลูกๆทั้งสามคนได้แต่ก้มหน้าด้วยความละอายใจ พวกเขาได้แต่ยืนอยู่ห่างๆ ไม่กล้าเข้าไปใกล้โลงศพของแม่ เรื่องราวของยายใบได้จบลง พร้อมกับความจริงอันขมขื่น และทิ้งบทเรียนที่เจ็บลึกให้ลูกหลานจดจำ เงินทองซื้อบ้านได้ แต่ซื้อหัวใจใครไม่ได้ ศักดิ์ศรีที่แท้จริงไม่ใช่การสร้างภาพให้คนยกย่อง หากแต่คือการไม่ทอดทิ้งกัน แม้ในวันที่ไม่มีใครเหลือ อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดแชร์ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ไว้ฟังกันทุกวันนะคะ